Boy With Luv feat Halsey ทำสถิติเป็น เอ็ม วี เพลงแรกของ BTS ที่กวาดยอดวิวทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิวบน YouTube BTS วงบอยแบนด์ K-POP ชื่อดังระดับโลกก้าวสู่ความสำเร็จครั้งใหม่บน YouTube อีกครั้งแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตามเวลาของประเทศเกาหลี มิวสิกวิดีโอเพลง Boy With Luv feat Halsey เพลงไตเติลของมินิอัลบั้มชุดที่ หก Map of the Soul Persona ของวง BTS ได้กวาดยอดวิวทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิวบน YouTube แล้ว ซึ่งมิวสิกวิดีโอเพลง Boy With Luv ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้ใช้เวลาในการทำสถิติยอดวิวถึงหลัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิว ไปประมาณ สาม ปีกับอีก เจ็ด วัน ซึ่ง Boy With Luv ยังคงเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่มีผู้ชมมากที่สุดในบรรดาศิลปินชาย K-POP และกลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงแรกของ BTS ที่กวาดยอดวิวครบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิวบน YouTube และในขณะเดียวกันมิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite และ ดี เอ็น เอ ในเวลานี้ก็มียอดวิวมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวิว ซึ่งใกล้ที่จะทำสถิติยอดวิวครบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิวบน YouTube ด้วยเช่นกัน นับว่าเป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับวง บี ที เอส ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ